ค้างเลย
เพลงดับ
เพลงดับเลยโอ้โห
ดับเลยพี่เปียก
ไอ้ขำแก๊ป แก๊ปบอกว่าเร็วอย่างเงี้ยพี่ก็
แก๊ป ไป ภารกิจ
เพลงดับแล้ว
ภารกิจ
พี่เปิดเพลงให้ฟัง
เมาดิบ
เปิดเพลงให้หน่อย
ไปเมาดิบไป อ๋อนางงามนางงามนางแบบ โอ้สวยจริงเลยอ่ะ โอ้โห ยิ้มทีนี่เหมือนฟอลล่าเลย
เดี๋ยวเช็คบิลเรียกเช็คบิลหรือต้องเดินไปเช็คบิลครับ
ต้องเดินไป
ไป อ๋อโอ้โหเก๊กเก๊กเก๊กเข้าไป แก๊ปโซโล่
อ๋อเพลงเปียก เปียกแล้ว เปียก
อะไรวะ
แก๊ปบอกเร็ว ก็เลยข
ดับเบิลยู ที เอฟ
แก๊ปไปปวนมิยาบิ
ำเอาแก๊ปขำบ้างดิยังไม่เคยเห็นแก๊ปขำเลย
แก๊ปปวนมิยาบิ
ขำยังไง ไม่ใช่อะแก๊ปมันขำยังไงวะ
แก๊ปไปปวน
อย่าเลย
พี่เจเคยได้ยินแก๊ปขำไหม แก๊ปขำยังไง
ปกติอ่ะ
ปกติยังไง
อืมของปกติอ่ะ
ขำยังไงอะ ไม่เคยได้ยิน
ขำไงแก๊ป
ไอ้ดอมเคยขำไหม
ฮ่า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  ฮ่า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 
แก๊ปขำยังไง เริ่มคิดมาก
อืมอืม
เริ่มคิดมากตรงว่าแก๊ปขำยังไง
อืม
กำลังเครียดเนี่ย
เพลงมาแล้ว เพลงไม่เต้นไม่ได้